เปิดมาเจอคลิปนี้วันที่สี่เดือนสี่นะยิ่งเป็นเวลาสี่นาฬิกาก็ดีสิบสี่นาฬิกาก็ดียี่สิบสี่นาฬิกาก็ดีต้องบอกเลยนะคะว่าช่วงเวลานี้ปากดีมีวาจาสิทธิ์เออก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะทาโร่ด้วยนะคะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ใครเจอวันที่สี่เดือนสี่ต้องบอกเลยมีเกณฑ์เหลือเกินว่าปากที่ดีของคุณวาจาที่ดีของคุณจะส่งผลให้คุณสำเร็จดังปากพูดเออมาดูกันค่ะว่าจะมีความสำเร็จหรือว่ามีโชคดีจากปากของเราเนี่ยเรื่องอะไรกันบ้างสับสดๆกันนะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอเนาะคลิกทักข้อความนะมาขอจองคิวกันก่อนขอดูพลังงานหน่อยนะปากของคุณจะนำพาสิ่งดีๆอะไรมาให้กับคุณคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้นี่คือพลังงานของคุณอย่างแน่นอนโอ้โห ต้องบอกเลยชีวิตของคุณกำลังจะเปลี่ยนผ่านไปสู่จุดใหม่ๆปากที่ดีของคุณจะนำพาของคุณชีวิตเจริญรุ่งโรจน์รุ่งเรืองนะอะไรที่เป็นความทุกข์ต้องบอกเลยจะหมดสิ้นไปชีวิตจะเจอฟ้าใหม่ที่ผ่องอำไพกว่าเดิมเอออ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยค่ะนะคนที่เจอคลิปนี้วันที่สี่เดือนสี่ชีวิตจะเจออะไรดีๆบ้างโอ้โห ต้องบอกเลยมีโอกาสเหลือเกินว่าวาจาที่ดีบางคนนำเสนอดี present ดีนะมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือถ้าเกิดทำธุรกิจการค้าการขายก็ต้องบอกเลยลูกค้าลูกหาจะเข้าหาเยอะขายดิบขายดีเออนะนะส่วนใครที่ทำงานออนไลน์งานเกี่ยวกับเรื่องของการพูดการสื่อสารการเจรจาอะไรต่างๆก็ต้องบอกเลยนะเสน่ห์จะมีออร่าจะเกิดยิ่งทำอะไรกับผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่จะรักใคร่เอ็นดูเมตตาเป็นพิเศษมีโอกาสเหลือเกินพูดขออะไรผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็ให้มีดวงผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ค้ำชูหรือใครหวังคนอุปถัมภ์ก็ต้องบอกเลยมีโอกาสนะจ๊ะยิ่งปากหวานยิ่งทรงเสน่ห์มีโอกาสจะมีคนมาอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือด้วยนะคะใครนะหวังเงินหวังทองหวังลาภหวังผลนะพูดดีเข้าไว้กับผู้หลักผู้ใหญ่มีโอกาสได้นะจ๊ะเออนะใครที่ทำธุรกิจธุรกรรมอะไรต่างๆอยู่นะซื้อขายก็ดีไปในหน้าก็ดีนะ เป็นตัวแทนอะไรก็ดีต้องบอกเลยช่วงเวลานี้พูดอ้อนผู้หลักผู้ใหญ่หรือเพศตรงข้ามเข้าไว้มีโอกาสสำเร็จเออในเรื่องของความรักต้องบอกเลยมีโอกาสจะมีคนมาติดกับดักของคุณเพราะปากหวานของคุณนะคำพูดคำจาที่น่าฟังของคุณจะทำให้มีหลายๆคนมาตกหลุมรักคุณโดยไม่รู้ตัวระวังด้วยหนึ่งในนี้อาจจะมีคนมีเจ้าของมาตกหลุมรักคุณเพิ่มด้วยนะ